สวัสดีทุกคน ทุกคนคิดว่าแบบพี่นี่มันมันเป็นยังไงวะ ทุกคนดูดู โอ้โหไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตกูกากจัดดูไม่ได้นะ Start an emo band from your garage tycoon เริ่มสร้างวง emo จากโรงเก็บรถของคุณ tycoon มันน่าสนใจดีนะ ผมก็เลยอยากอยากจะลองเล่นนะครับ อุ้ย from your garage จริงๆเหรอเนี่ย เออ อะไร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  เริ่มสร้างวงจากตลาดของคุณคือผมต้องหาบ้านตัวเองปะนี่ปะโอ้ยเฮียไอคอนแม่งยังไม่ขึ้นเลย เน็ตแม่งยังกากอะมึงจะให้กูทำยังไง วิ่งยังไงเนี่ยไปดูบ้านคนอื่นได้ปะนี่ band จาก recording กำลังอัดเพลงเหรออุ้ย Buy show start show โอ้ นี่มีค่าโชว์เหรอกูยังมีศูนย์ cash อยู่เลย อ่ะไปไปไปเราไปหาบ้านเปิดวงกันดีกว่า From your garage อ่ะเอาบ้าน เออผมชอบบ้านหลังนี้ ผมถูกชะตากับบ้านหลังนี้นะครับแล้วไงอ่ะแล้วกูจะเปิด โอ้ เปิดวงตัวเองยังไงอ่ะเอ้า Get your bed back เอ่อ escape jail prove mom wrong save bubba มันเกี่ยวฮิตอะไรกันเนี่ยฮะ คืออะไรอยู่วะ กูจะเปิด band ตัวเองยังไงอ่ะ กูจะสร้างวงตัวเองอ่ะ อ๋อ นี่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 อ๋อ นี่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 มันมีอันนี้อยู่ เอาไม่ใช่ อันนี้มันมีคนอยู่แล้ว เออ Take a dad โอ้ย take a dad สองล้านสิบห้าบาทเปิดวง เฮ้ย กูอยากเปิดวงมั่งอ่ะทำไงอ่ะทำอย่างไรเฮ้ยนกกระเหว่าเราซื้อแม่งก็ร้องนะตามบ้านกู มันเปิดวงยังไงอ่ะ เอออะไรกูติดอะไรนะเออโอ้คีย์บอร์ดกูเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นเหลี่ยมซิกโอ้โหในบ้านไม่มี มันมันไม่มีอะไรเลยเฮ้ยแล้วกูเป็นอะไรเนี่ยโอ้คีย์บอร์ดคนซื้อใหม่ได้แล้วนะแล้วกูจะเปิดแบรนด์ตัวเองยังไงโอ้ผมต้องหาบ้านตัวเองปะขอดูแบบเนี่ยบ้านนี้ก็โอเคนะแล้วบ้านนี้ก็โอเคนะแล้วแล้วมันซื้อยังไงอ่ะหึกูต้องทำยังไงเนี่ยฮะเข้ามาอันนี้ achievement ปะไม่ใช่ bad ass เหมือนเป็นอ๋อนี่หรือเปล่าใช่ปะ make meme in your อ้าวกูอ่านไม่ทันนะเฮียอ๋ออันนี้คือ making meme in your basement at three a m อ๋อไม่ใช่ achievement มันเป็นเออเหมือนเอออันนี้ proof mom wrong เออ click to preview teleport you another game proof mom wrong by being a former rapper tycoon อะ former rapper tycoon กูอยากเป็นกูอยากเป็นเอออยากเป็นนักฟุตบอลไม่ใช่ อันนี้ดีกว่า escape jail ดีกว่าไอ้เหี้ยแหกคุกดีกว่า เราไปแหกคุกกันดีกว่าอ้าวไอ้เหี้ยจะไปเกมอื่น nobody clip sell ซี ดี อะไร sell ซี ดี อันนี้คนขายแผ่นโอ้คนขายแผ่นเต็มเลย เอาเป็น escape jail ดีกว่าไอ้เหี้ย escape jail and make friend to escape tycoon ไปพวกเราแบบ โอ้ยเน็ตกูกึ่มจัด โอ้ my goodness อะไรครับเนี่ย อะไรอ่ะนักโทษเหรอให้ของขวัญ อะไรอ่ะ เกมอะไรอ่ะโอ้ I don't have gift คือมันเล่นยังไงอ่ะ อันนี้มาหา friendship อ่ะ มาหา friendship ในคุกอ่ะ ค่า friendship ศูนย์ไอ้เชี่ยมันเล่น มันเล่นยังไงวะ เกมเหี้ยอะไรเนี่ย